สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้มาเดี๋ยวเรามาดู วิถีชีวิตชาวเกษตรบ้านสาวดอยกันค่ะ ตอนนี้ แขวนหอมอยู่ค่ะ ไปถอนมาแล้วจากที่นาเอามาแขวนห้อยไว้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆกันค่ะ อันนี้เป็นหอมแดงนะคะ หอมแดง แล้วก็เขาจะเอาไว้ทำพันธุ์หอม ก็นี่ ไม้ไผ่ที่ห้อยที่ตัดมาวางไว้ตรงนี้ วันนั้นที่สาวดอยได้ลงคลิปให้ดูแล้ว ตอนนี้ก็คือ นะ ก็ส่วนภาษาที่เขาคุยกันก็ภาษาท้องถิ่นภาษากะเหรี่ยงก็ฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวสาวดอยบรรยายให้ฟังนี้ เวลา อันนี้คือจะเอาไว้ทำพันธุ์เป็นพันธุ์หอมนะคะ เวลาเขาถอนมาจากที่สวนก็ใส่กระสอบแล้วก็ใส่รถมา อ้าวทีนี้ก็เอามาแขวนเอามาห้อยทำไมต้องให้มันโดนแดด โดนแดดจัดไปก็ไม่ดีมันจะเน่า แต่ถ้าไม่โดนแดดเลยอยู่แต่ในร่ม มันก็จะเน่าอีกเหมือนเดิม ดู คุณผู้ชายก็จะขึ้นสูงหน่อยคุณผู้หญิงอยู่ข้างล่าง เรียงแถวกัน ห้อยช่วยกันห้อย อันนี้คือเขาจะเอาไว้ทำพันธุ์ปลูกต่อในหน้าแล้งนะคะ อันนี้เป็นหอมที่จะปลูกขยายเอาพันธุ์ ขยายพันธุ์มาต่อ เดี๋ยวรอบนี้พอเขาปลูกอีกรอบหนึ่งก็คือขาย ส่วนรอบนี้ปลูกแล้วก็เอามาไว้ทำเชื้อพันธุ์ แล้ววิธีการ นี่ ทำไมต้องก่อไฟเห็นไหมคะ ทำไมต้องก่อไฟ เพราะว่า มันก็เหมือนเป็นการอบ แต่ถามว่าถ้าใช้ไฟแรงเกินไปได้ไหมก็ไม่ได้ การที่เขาก่อไฟอย่างนี้มันจะช่วยทำให้หอมแห้งตัวเร็ว แห้งตัวเร็วเมื่อมันแห้งไวยิ่งแห้งไวเท่าไหร่มันก็เสี่ยงต่อการเน่าเสียน้อยลง ยิ่งถ้าวันไหนฝนตกครึ้มแดดไม่มียิ่งหนัก อันนี้สำหรับวันนี้แดดมีนะวันนี้แดดจ้าแดดเยอะนะยิ่งแดดเยอะๆหน่อยโอ้สาวดอยก็ไม่รู้จะแพลนกล้องไปยังไงวันนี้แดดเยอะมันก็โอเคหน่อย ถ้าแดดดีๆ ทุกวัน หลังจากที่เอามาห้อยประมาณ3 วันจะเริ่มอยู่ตัวแต่เนื่องจากหอมแดง เป็น มันจะมีน้ำเยอะเนาะน้ำในลำต้นในใบอะไรของมันเยอะมันจะแห้งช้าไม่เหมือนกระเทียมกระเทียมนี่จะแห้งไวหน่อย แต่เดี๋ยวนี้ที่บ้านสาวดอย กระเทียมส่วนมากเขาจะปลูกกันคนละเล็กน้อยปลูกกินปลูกไว้กินไว้ขาย หยิบย่อย เพราะกระเทียมมันแพงแต่บางทีมันถ้าปลูกหน้าที่เขาปลูกมันก็ ขายยากแต่คนที่เขาปลูกก็ปลูกกันคนละ2 ไร่อย่างเงี้ย ปลูกคนละ2 ไร่ก็ขายหยิบหยิบย่อยๆกันมันก็เอาแค่พอนั้นถ้าปลูกเยอะกว่านั้นมันขายยาก พอขายยากก็เสียเวลาต้องมาห้อยนี่ อันนี้มี นู้อันนี้หลายเจ้านะอันนี้ของเจ้าอีกเจ้าหนึ่งของเมื่อวานสาวดอยก็ว่าจะมาถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าไม่ทัน แต่พอดีวันนี้เป็นของน้องสาวน้องสาวเขามาเราก็เลยกล้าที่จะมาขอถ่าย ก็ดูการห้อยวิธีการห้อยหอม การเกษตรก็ไม่ใช่ว่าจะ ง่ายๆนะกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสลึงกว่าจะผ่านไปได้แต่ละขั้นตอน มาดูมุมนี้กัน แล้วการห้อยเขาก็จะมีเว้นระยะการห้อยชั้นไม่ให้มันติดกันเกินไปเพื่อให้มันโล่งๆเนาะที่มันโล่งๆมันจะได้แห้งไวๆอันนี้ เดี๋ยวกว่ามันจะแห้งมันก็จะร่วงลงมาใต้พื้นอีกก็คงเยอะอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะหอมหน้านี้ถ้ายิ่งฝนตกมาบ่อยเท่าไหร่มันจะยิ่งร่วงเยอะ เพราะว่าที่มันอัดกันอยู่ข้างในที่มันอัดกันอยู่ข้างในไง ที่เขาแขวนไว้มันอัดกันอยู่ข้างในมันจะแห้งช้าภายนอกอาจจะแห้งแต่ว่าทีนี้บางทีภายในมันก็จะยังไม่แห้ง มันก็เลยจะเสี่ยงต่อการแบบมันเน่า นะแต่ว่าหัวสวยมากเลยนะ สงสัยวันนี้จะได้ ดู หอม หอมหน้าฝนหัวจะประมาณนี้เขาจะไม่ให้มันหัวมันใหญ่ ระยะเวลาในการปลูก มาคุยแล่เลยนะแว่ ห้องอีนะคุยแล่เลย
这个
เดี๋ยวสัมภาษณ์
ระยะหมู่กันเลย
อันนั้นระยะประมาณคุยนี่เลยเถอะแกบีเนาะ
จะซื้อที่
ไปแว่
เอาไว้ว่า
คุยแล่เลยเนาะห้องน่ะสาวคลิอยู่เนาะ ถามเขาก่อนว่าปลูกกี่เดือน อ๋อ30 กว่าวันใช้เวลา30 กว่าวันสำหรับพันธุ์สำหรับที่จะเอามาปลูกพันธุ์นะคะ แต่ถ้ารุ่นนี้ แห้งแล้วได้เวลาปลูกที่เขาจะปลูกขาย ในการปลูกขายจะใช้เวลา อยู่ ไม่เกิน3 เดือน จะใช้เวลานานหน่อยแล้วหัวมันก็จะใหญ่กว่านี้แต่ว่านี้เขาปลูกเอาเชื้อเอาพันธุ์เฉยๆก็เหมือนเอามาต่อพันธุ์ขยายพันธุ์ ก็จะใช้เวลาไม่นานถ้าปล่อยให้ใช้เวลานานมันจะแก่เกินหรืออะไรยังไงประมาณนี้ อ่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อถ่ายให้ดูวิถีชีวิตของเกษตรกร บ้านเรา อ่ะมาดู การทำงาน ดูขึ้นไปอยู่ข้างบนโอ้โห ช่วยกันเพราะว่าต้องขึ้นไปเวลาห้อยต้องขึ้นไปเรียงข้างบนก่อนแล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างข้างล่าง ดูการทำงานนี่ ผู้หญิงนะคะอันนี้ผู้หญิง สตรีเหล็ก นี่ อันนี้ก็ผู้หญิง ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งประกบคู่กัน เนาะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนเนาะ วันนี้แดดออกจ้าดี ถ่ายดูต้นมะละกอรอบบ้าน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ทุกกำลังใจเดี๋ยวกลับไปนั่งทอผ้ากันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดอยสตอรี่ด้วยนะคะวันนี้ นะ ดูแดดดูแดดดูพระอาทิตย์จ้ามากเลย โอเคค่ะ ไป กลับไปทำงานกันต่อ